นี่คือช่วงเวลาที่ตัดสินใจสำคัญที่สุดสำหรับศรีสะเกษการเลือกตั้งซ่อมที่กำลังจะมาถึงนี้กลายเป็นสนามรบของสองผู้ท้าชิงที่ต่างก็มีวิสัยทัศน์และนโยบายที่ชัดเจน แต่สิ่งที่น่าติดตามคือความขัดแย้งและความเห็นที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน ระหว่างพรรคภูมิใจไทยและพรรคเพื่อไทย ซึ่งนี่แหละคือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไปแต่กลับเป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดในการตัดสินใจของประชาชนในพื้นที่นี้ เมื่อวันที่ 25 กันยายนที่จังหวัดศรีสะเกษนางสาวจินณ์ตวรรณไตรสรณกุลหรือที่รู้จักกันในชื่อ อีฟ ผู้สมัครสสเขต 5 หมายเลข 2 จากพรรคภูมิใจไทยได้ลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องในอำเภอขุนหาญและอำเภอภูสิงห์ด้วยวิธีการเคาะประตูบ้าน ดอทูน เพื่อพบปะและพูดคุยกับชาวบ้านแบบตัวต่อตัวรับฟังปัญหาที่แท้จริงจากพื้นที่พร้อมยืนยันจุดยืนสำคัญว่าจะไม่มีการเปิดด่านชายแดนใดๆ เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนในพื้นที่ชายแดนอย่างแท้จริง อีฟเน้นย้ำว่าการลงสมัครครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเสนอชื่อบุคคลแต่เป็นการนำเสนอนโยบายและความพร้อมของตนเองรวมถึงพรรคภูมิใจไทยในฐานะแกนนำรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นเสียงข้างมากหรือข้างน้อยพรรคก็พร้อมทำหน้าที่อย่างเต็มที่โดยเป้าหมายหลักคือการเป็นปากเสียงแทนพี่น้องในเขต 5 ของศรีสะเกษเพื่อแก้ไขปัญหาราคาพืชผลทางการเกษตรที่ตกต่ำปัญหาปุ๋ยแพงรวมถึงการเยียวยาผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดน วันนี้พี่น้องในเขต 5 ศรีสะเกษเห็นชัดเจนแล้วว่าการฝากความหวังไว้กับพรรคเพื่อไทยนั้นไม่สามารถแก้ไขปัญหาปากท้องได้จริง และยังสร้างความไม่มั่นใจจากกรณีความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาที่ยังไม่มีข้อยุติประชาชนที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดนยังต้องใช้ชีวิตด้วยความหวาดระแวงขณะที่พรรคภูมิใจไทยยืนยันว่าเราไม่ใช่แค่พูดลอยๆแต่เราทำได้และทำจริงอีฟกล่าวพร้อมเชิญชวนพี่น้องศรีสะเกษใช้สิทธิ์เลือกเบอร์ 2 พรรคภูมิใจไทยเพื่อเปลี่ยนทิศทางการเมืองของพื้นที่นี้ไปสู่ความมั่นคงและเสถียรภาพมากขึ้น จากการลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องอีฟยังเผยว่าชาวบ้านในพื้นที่แสดงความกังวลอย่างมากต่อผลงานของรัฐบาลที่นำโดยพรรคเพื่อไทยในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาซึ่งพวกเขารู้สึกถึงความล้มเหลวในการแก้ไขปัญหาปากท้องเศรษฐกิจถดถอยราคาพืชผลเกษตรตกต่ำอย่างหนักเช่นมันสำปะหลังบางช่วงราคาต่ำกว่า 1 บาทต่อกิโลกรัมข้าวราคาต่ำสุดในรอบ 17 ปีและปัญหาชายแดนที่ยังไม่มีแนวทางแก้ไขที่ชัดเจนนอกจากนี้ยังมีกรณีคลิปเสียงอังเคิลที่ก่อให้เกิดความขัดแย้งและการสู้รบนำมาซึ่งความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินรวมถึงความกังวลว่าจะเกิดสงครามในพื้นที่นี้ ในขณะเดียวกันนางสาวภูริกาสมหมายผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทยหมายเลข 1 จังหวัดศรีสะเกษก็ได้ลงพื้นที่พบปะและชูนโยบายกับชาวบ้านอย่างต่อเนื่องในโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้โดยเน้นย้ำจุดยืนทางการเมืองที่ชัดเจนว่าไม่ว่าจะอยู่ในขั้วรัฐบาลหรือฝ่ายค้านพรรคเพื่อไทยพร้อมยืนหยัดเคียงข้างประชาชนเสมอทุกคะแนนเสียงของประชาชนต้องมีความหมายและนโยบายทุกอย่างต้องมาจากปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนเป็นหลักและต้องสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง ภูริกากล่าวว่าเมื่อเสียงประชาชนส่วนใหญ่จากการเลือกตั้งสสไม่มีความหมายเพราะสุดท้ายได้รัฐบาลเสียงข้างน้อยมาบริหารประเทศ ซึ่งมองข้ามและดูถูกเกียรติศักดิ์ของประชาชน โดยเฉพาะคนยากคนจนถึงเวลาที่พวกเราชาวอำเภอขุนหาญและอำเภอสิงห์จังหวัดศรีสะเกษต้องแสดงพลังอำนาจของประชาชนเลือกภูริกาหมายเลข1ในการเลือกตั้งซ่อมสสศรีสะเกษวันที่ 28 กันยายนนี้เพราะพรรคเพื่อไทยในทุกยุคทุกสมัยเคารพการตัดสินใจของประชาชนไม่เคยมองข้ามเสียงของประชาชนและทำหน้าที่ตามระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริงนอกจากนี้ภูริกายังเน้นย้ำว่าพรรคเพื่อไทยมีนโยบายที่ชัดเจนและเข้าถึงประชาชนคนยากคนจนอย่างแท้จริงประชาชนได้รับประโยชน์จากนโยบายเหล่านี้จริงแม้ว่าพรรคจะเคยถูกยุบหรือถูกรัฐประหารหลายครั้งเพราะพรรคให้พลังอำนาจแก่ประชาชนและท้าทายอำนาจทางการเมืองเดิมๆวันนี้ถึงเวลาที่พี่น้องประชาชนต้องร่วมมือกับพรรคเพื่อไทยเพื่อปกป้องเกียรติศักดิ์ของประชาชนคืนอำนาจให้กับประชาชนและสนับสนุนพรรคเพื่อไทยพรรคการเมืองที่ยืนหยัดอยู่เคียงข้างประชาชนเสมอ นี่คือการต่อสู้ทางการเมืองที่เต็มไปด้วยความเห็นที่แตกต่างและความท้าทายอย่างแท้จริงคุณคิดว่าใครจะเป็นตัวแทนที่เหมาะสมที่สุดในการแก้ไขปัญหาปากท้องและปกป้องสิทธิของประชาชนในศรีสะเกษคุณเห็นด้วยหรือไม่กับนโยบายและวิสัยทัศน์ของทั้งสองฝ่ายแสดงความคิดเห็นของคุณได้เลยเพราะนี่คือเสียงของประชาชนที่จะกำหนดอนาคตของพื้นที่นี้อย่างแท้จริง